สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมฟรีนะครับผม Free Fire นี่นะเราก็จะคลิกเข้าไปดูก่อนนะ อันนี้คืออีหยังอ่ะ โอ้ท่าเท่อยู่นะ แต่ตัวไม่เท่เขาพี่โดผมนะครับผม หยอกเล่นนะครับมันก็เท่อยู่นะ โชกุนแล้วนี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ยอ่ะ ไม่เอาใช้พี่โดนี่แหละดีสุดแล้ว อะไรอ่ะครับ สวมใส่ไป มันคืออะไรครับ มันก็ไม่มีอะไรนะ หนึ่งนะ หนึ่ง อยู่บอล3นะครับ อีกนิดเดียวก็จะขึ้นอะไรนะ Silver 1นะครับ Silver 1นะ อีกนิดเดียวก็ Silver 1แล้วครับ ออกก่อนนะหนึ่งมันดูไม่เข้าที่เข้าทางอะไร ใส่มาทั้งหมดเลย มีตังอยู่ 7,000 นะมีนักมวยด้วยนะฮะ อันนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับผมก็รู้อยู่แล้วแหละ ว่ามันมีนักมวยนะฮะ แล้วก็มีนี่นะครับผมอะไรก็ไม่รู้นะตัวถึงหนึ่งถึงหนึ่งนะครับผมไม่ใช่หรอกนะ เดี๋ยวบอลเกมอ่ะ บอลเจมใช่เลย เดอะบอลเจมฮะ โซโล่โซโล่โซโล่เดียว กิจใช่ไหม นี่เป็นกิจนี้นะครับ อัตราการยิงต่ำลงไม่เป็นไร โอเคครับเข้าได้ละอ่ะ ต่อย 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 โอ้ย ต่อย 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 ต่อยครับ แล้ววิ่งครับ วิ่งไป สมรภูมิ
อ่า
แคสเกมอยู่
ปิดแล้วลูกแล้ว เอ้าใครเอาเบรกเกอร์ลงเนี่ย ทีหลังหนูอย่าเอาเบรกเกอร์ลงนะลูกนะต้องปิดรีโมทก่อนนะ
แม่ให้หนูเอาลง
<coughs> ก็หนูยังไม่ปิดอ่ะ รีบเอาลงยังเลย เพราะว่ามันค้างไงมันค้างอยู่ไง
โอเคครับผม เราก็จะมาลงบ้านนี้นะฮะ ซึ่งมี โอ้ เราลงมาตรงนี้เลย โอ้ เราไป ต้องเก็บเกาะมาที่เกาะสองตั้งแต่แรกโธ่ ไหนจะลองดีไปไหน ปืนกลใช่ไหม กล ปืนกล ปืนกล ชอบเลยฮะ ปืนกลนี่ชอบเลย ปืนอะไรอ่ะ สไน สไนอ่ะ เออ ดี เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ อะไรรู้เนี่ย รับทั้งหมด โอเค นี่ไง หมวก อยากได้อีก กินก่อนนะฮะ โอเคครับผม ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไอ้วอ อือหือ อือหือ สู้ หลังนี้10 กว่า ซิลเวอร์1โอ้เดี๋ยวตัวละครเปลี่ยนเป็นพี่โดก่อน โคโน่เปลี่ยนโคโน่ก่อน โอเค เล่น 4v4 แล้วกันนะครับ 4v4 มันอยู่แค่บอลหนึ่งบอลหนึ่งเอง 4v4 4v4 ครั้งแรกชนะอยู่แล้วนะชนะอยู่แล้ว
อืม
ต้มต้มต้มเทศเทศอะไรอ่ะ โอ เคครับเข้ามาแล้ว นะโครโน ลูกซองมาเลย
อ๋อ นะ
วันทัวันคิวนะครับผม ค่าสอง เอเคล สกินสุดยอดนะครับ เดี๋ยวตายตาย ตายหมดเลย ตายหมดนะ ฆ่าไปแล้ว5ตัว สอง อะไรอ่ะไม่ใช่เอามาฆ่ามา สอง ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 เต็มหัว เอาไปเต็มหัวเอาไปเต็มหัวเว้ย มังมัง
อืม ถูกต้อง
เกี่ยว อีกตัวเดียวนะ สกินก็งามดีเอาก็เลยออกมานะ ลูกซองวันช็อตเรามีอยู่ไงก็เลยผมคิดว่าเอาปืนนี้มาดีกว่า วิ่งใส่เลย ตายหมด บลอนหนึ่งแล้วขึ้น อุ้ยเขาใช้ลูกซอง เขายิงหัวโอ้ ไอเวกเตอร์เหมือนกัน ลูกซองโอเคได้ เล่นได้หมดนะ โอเค เดี๋ยว โจ๊ะ โจ๊ะ คนมูผู้เก่งนะ จุกไง ทีนี้จุกไง ผมจุกครับ จุกก่อนจุกก่อนโอ้โห ยิงไปตั้งหลายนัดไม่ตายเลย ปืนอะไรก็ได้ ใช่อะไรอะ สไนเหมือนกันอ๋อจะสไนเหมือนกันผมยิงสไนไม่เก่งครับ มันก็ชนะไปเถอะผมเล่นไม่เก่งโดนวุบเนี่ย ใช้ปืนนี้เลยเหรอ โจ๊ก โจ๊ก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 เรียบร้อยระยะประชิดสู้ไม่ได้ รอบ7ครับรอบตัดสิน ใช้ปืนนี้แน่นอน เฮ้ยใช้ลูกซองเหรอ ลูกซองกับปืนอะไรลูกซองปืนเดียว ลูกซองเดียวโอเค ยิงขู่มีการยิงขู่ด้วย เห็นแล้วปักปัก ปักปัก ไม่มี การช่ำชองมีความช่ำชองอุ้ย ทุนหัวครับ มีเอารีเพย์มาให้ดูด้วย เธอเอ่ย มันไม่เก่งมาปัจจุบันผมนี่ไม่เก่ง มันสิบอก จะเข้า โซโล่ดีกว่า เอาอะไรดี เอาทุกอันเลยเหรอ
โอ้แมงวันทำไมตามเข้ามาเยอะจังวะ
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออหย่าง อันนี้คืออะไรกันไม่รู้นะครับ โอ้ได้ปัด นี่ก็ได้ อู้สกินสองควง แชทไป
เด้อแมงวันเด้อถ้าไม่ออกเนี่ย
เล่นมาปั่นดูได้แล้วกันนะครับ ทดสอบสกิน ลูกซอง แต่แรกเราซื้อเลยก็ได้ใช่ไหม ยังไม่ใช่ ครบสองสไนเหรอสไนโอ้โหผมใช้ปืนเนี้ย ใช้ปืนรัวสไนผมเล่นไม่เก่งเถอะ ทำไมเนี่ย มา
หนูนั่งอยู่กรอกน้ำยุงกัดเต็มขาหนูเลยอะ
ชบ
เอา
ชบ
มันเวลาตอบต้องไปเปิด
ชบ
เนี่ยมันบ้า
ชบ
หมดเลยเนี่ย
ชบครับ
เป็นยุง
อุ้ยโดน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  โดน ชบ เนาะ เต็มโอ้ยไม่โดน ไม่โดน ทั้งหัวนะลูกเมื่อกี้ตายเลยนะ โจ๊ก ตั้ม โดนแต่ขา ลูกซองได้ไหมลูกซองเอ้ยดีเลยมันต้องยังมาถึงนี้ ก็ AK R9 AK AK มันต้องยังงี้อ่ะ อ้าวไหนใส่สกินลูกซองแล้วไม่ใช่หรอเดี๋ยวเข้าไปใส่อีกทีครับเดี๋ยวเข้าไปใส่อีกที อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน โอ้ กดยิงอยู่ครับแต่ยิงไม่ทันฮะ โดดบับนี่โดดบับนี่อ่ะนี่ อย่างตึงครับผมอะไรครับเนี่ย ยิงเขายิงเขายิงเขายิง ยิงโดนโดนไม่โดนไม่โดนเลยเลย โดด รู้แล้วเนี่ยรู้แล้วเนี่ย โอ้โหปาระเบิดเหนียวหนึบด้วย แต่ผมเหนียวกว่า ไงแต่ผมเหนียวกว่าไง พันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อน พารากอนก่อนนะ โอ้ ยังไง ดึงระเบิดไป คว้างมาคว้างมาคว้างมาโอ้โห โจโจโจ จุกครับจุกสักนิดโอ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำไมมันมีแบบว่าแสงระยิบระยับด้วยอ่ะ เราตัดสินให้เขาชนะไปเถอะ โอ้ EP 5ได้อยู่ เอ๊ะได้อยู่ก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ สถิติไม่ดีทีมไม่ดี ทีมนี้ ก็อัด กระสุนลั่นช้ามาก โอ้โหโจย่อ ยิงทะลุซะด้วย ผมไม่เคยยิงปืนใน Free Fire ทะลุอะไรมาก่อนนะ เขาก็เล่นเก่งนะ เขาเล่น Lone Wolf เก่งผมเล่นไม่เก่งนะครับผม เพราะว่าความมั่นใจผมไม่พอไง ผมไม่ค่อยมั่นใจครับ นะอันนี้ผมพูดจริงๆนะผมไม่ได้แบบว่าอะไรนะ ผมไม่ได้แบบ <sighs> พูดยังไงดี ผมไม่ได้แบบว่าไม่กล้านะ ผมแบบว่าผมกลัวครับเพราะว่ามันเป็นด่านเล็กๆอะแล้วมันแบบว่าที่ซุกที่ซ่อนมันเยอะครับ แล้วผม ย่านไงอะไรผมกลัวง่ายๆผมกลัวนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมเราจะมาเล่นตัวนี้กันนะ ตัวไหน ตัวไหนดีตัวนี้ก็ได้นะ นักมวยก็ได้นักมวยนักมวยนักมวยก็ได้ หรือว่าหนุมานถวายแหวนก็ได้นะครับ เอาเป็น นักมวยมวยไทยก็อยากได้ ร่างจำแลง เท่อยู่นะ มวยเท่อยู่ เอาไปเดินช่วงนิ้งช่วงนิ้งก็ได้นะครับ ช่วงหนิงช่วงหนิงคืออะไร ก็ไม่รู้นะครับผม อ่ะซื้อมานักมวย เดี๋ยวคลิปหน้าเล่นนักมวยกันนะฮะ พอใส่กระเป๋าแล้วมันดูยังไงยังไงก็ไม่รู้ นักมวยใส่เสื้อไหม เฮ้ยนักมวยใส่เสื้อ เนี่ย นักมวยต้องมีเห็นกล้ามท้อง คอลเลกชัน นี่ครับ คอลเลกชันเนี่ยก็เอาเป็นแบบนี้แหละ ทำไมต้องสะพายมาด้วย ไม่เข้าใจแค่นั้นแหละนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ